YimYam Family
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคลิปนี้แม่ปุ๋ยจะมาแกะพัสดุซึ่งไม่รู้เลยนะ อะไรอยู่ข้างในกล่องบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน หนูยิ้มหนูแย้ม อยากแกะกล่องไหนก่อน หนึ่งสองสาม
ไม่สนหรอกค่ะ
ไม่สนเลยโอเค
โอเค หนูยิ้มอยากแกะอันนี้ก่อนเหรอคะ
ไม่ต้องวันไหนเอานะ
อะไรอ่ะ กล่องเหลี่ยมๆ
ตรงนี้นะจะไกล
ของพ่อแน่เลยอ่ะ
เหรอ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยแกะก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวพ่อบอมประกอบก็ได้
ชอบลุก
เฮ้ย มันอยู่ในถุงกำมะหยี่
เฮ้ยดูดีนะน่าร้อยกว่าบาทเอง เฮ้ย
เฮ้ ย ยิ้มแย้มเป็นที่วางโน้ตบุ๊ก
เฮ้ย
เฮ้ยกางออกอย่างนี้เลยอะ
วัสดุอุปกรณ์ก็แข็งแรงนะ ซื้อในเนี่ย Shopee Lazada อะไรอย่างเงี้ย นี่โน้ตบุ๊กยิ้มหนูยิ้มแย้มเรียนออนไลน์
แม่ปุ๋ยคิดนึกไม่ออกเลยเมื่อกี้อะสามอันเป็นอะไร เฮ้ยมันวางอย่างนี้เหรอ
อืม อืมนี่ เฮ้ยดีเลยโอเค
เอ้ยไหนเข้ามาลองดูสิ โอ้โห
อะไรอย่างงี้
เจ๋งเลย
เยี่ยม
ต่อไป
ต้องมีของพ่ออีกแน่เลย
กล่องนี้ อ่ะลุ้นกล่อง ใหญ่ขึ้นมา
สั่งมาไม่ใช่
เจ๊แดง <laughs> ที่คาดสายเบลอะเข็มขัดนิรภัยอะ
อะไรอ่ะ <laughs> แม่ปุ๋ยนี่ซื้อของเก่งเหลือเกิน
นี่ไงนี่ไง
อ๋อไหนเราจับดูวัสดุหิวสิ
ของของแท้เลยนะ
เอาเหรอเออดูดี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 
เออซื้อของแท้เลยนะ มันจะนุ่มนิ่มอ่ะ
อ่าได้อยู่ได้อยู่
ตอนนี้มันจะนุ่มนิ่ม
โอเค
คาดสายเบลเดี๋ยวจะไปทำให้ดูนะคะ กล่องสุดท้ายนะคะ
ไอสแกนนิ้วมือ
เฮ้ยมาแล้ว ของแม่ปุ๋ย
เฮ้ยของพ่อเมื่อไรจะได้
กระบอกฉีดน้ำอัตโนมัติ ดู แม่ปุ๋ยจะเอามาฉีดผักสวนครัว เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะไปทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเติมน้ำก่อนนะ
อ่าโอเค
แม่ปุ๋ยเติมน้ำแล้วนะคะ แล้วข้างในมันจะเป็นอย่างนี้นะยิ้มแย้ม มีสองแบบนะ
อ้าวเหรอ
มีสองหลอดอ่ะใส่ลงไปนะคะ
นี่เอาไป
แล้วก็หมุน
เปียกก็เปล่า
หมุนเสร็จแล้วแล้วก็ทำอย่างนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
ปั๊ม
เฮ้ย มีปั๊มด้วย
อ่าปั๊ม
ไปฉีดนู่นฉีดนู่นเปียก
เสร็จแล้วนะ มา
โอ้ย
เมื่อกี้แม่ปุ๋ยปั๊มแล้วนะคะ แล้วก็กดตรงนี้นะ
เอากดปุ่มตรงนี้โอเค เฮ้ย
ไม่ต้องทำอะไรเลยมัน อ้าวแย่ทำอะไร แล้วนี่ ตรงหัวมันนะ สามารถหมุนได้ชอบแบบไหน
เออ
หมุนตรงได้
อ่า
หมุนได้
ไปลองไปฉีดดูฉีดดูจริงๆ
ไปมา ปั๊มเสร็จนะคะ อ่ะปั๊มก่อน อู้มันไม่ค่อยลงแล้วนะแสดงว่าใช้ได้แล้ว
อันนี้ก็
ถ้ามันไม่ค่อยลงอ่ะ นี่แล้วก็กดเลย
เอาเหรอ
ถ้าสมมติเราไม่กะกดนะ เราเอานี้เลื่อนเข้าไปเลย
เอาเหรอ
มันจะกดให้เราเลย มันก็จะพ่นให้เรา
ไอ้ยา
มือไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
เออดีเนาะ
มือไม่ต้องทำอะไรเลย
ขอทำมั่ง
อ่ะ
โอเคได้
ให้ลูกทำบ้าง หนักหน่อย
ปล่อย
เฮ้ย
อ่ะพ่นอย่างนี้เลยพ่นที่ใบมัน
สบายเลยอะยิ้ม เอาเข้าไปใกล้ๆเลยเอออย่างนั้นแหละเฮ้ยเจ๋ง
โอ้ยมันนานไหมนานไหมกว่ามันจะดับอ่ะ หมายถึงว่าอันเนี้ยเหมือนปั๊มมันปั๊มนานไหม
น่าจะนานนะน่าจะนานนะเฮ้ย
ลองดู เออ
โอเคอ้าวหนูแย้มหายไปไหน
หนูแย้มไปไหน
โอ้โหรู้เลยหนูแย้มไปประกอบอีกอันหนึ่ง
เออรู้เลยรู้เลย
อ้าวไปรถมัมเบอรี่กันไป
แย้มออกเยอะเลย
ดูยิ้มสิตั้งทิ้งไว้เลยอ่ะ
ว้าว แล้วมันมันเหมาะสำหรับรถใบค่ะ
มันเหมาะสำหรับรถใบลูก
อย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
ได้เลยสบายดีๆ
โอ้โห
มันเหมาะสำหรับรถใบ
เออดีเนาะง่ายดีเนาะ
ค่ะ
ทำอะไร
ยู ยูยูยู
เอาแล้ว
ยูยู
อันนี้มันผิดประเภทแล้ว
โอ้
เล่นผิด
โหเล่นฝูงเย่เย่เย่โอ้โหมันฝนตกเลยอะ แม่ปุ๋ยซื้อใน
มันเริ่มหมดแรง
Lazada Shopee นะคะ อันละประมาณเจ็ดสิบแปดบาท
มันเริ่มหมดแรงปั๊มจริงๆค่ะ
เฮ้ย
หัวหนูแย้มมาดูหัวหนูแย้ม
ไหนดูสิ
หนูแย้มเป็นคนแก่เหรอดูสิ นี่นะคะที่คาดสายเบลเมื่อกี้นะคะแม่ปุ๋ยก็จะเอามาเปลี่ยนตรงนี้งงเหมือนกันอันนี้ก่อนละกันแป๊บก่อน
อ๋อ
งงไง ถูกไหมอย่างนี้
อืม
ชื่อแล้วก็
แค่นั้นแหละง่ายๆอันเก่ามันพังไปแล้ว
ถูกไหม นี่ อันเก่ามันพังไปแล้วงั้นสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ปุ๋ยขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
คุณแม่นักช็อป